สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องราวลึกลับน่าสนใจจากบุคลากรทางการแพทย์ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการนั่งสมาธิและสามารถระลึกชาติได้ ผมได้ดูคลิปการเสวนาเรื่องตายแล้วไปไหน คลิปนี้จะสรุปช่วงที่นายแพทย์ชินโอสถ ผู้ที่บอกว่าตนเองสามารถระลึกชาติได้ด้วยการนั่งสมาธินะครับ ประสบการณ์จริงของอาจารย์ที่ฝึกสมาธิจนระลึกชาติได้ สามารถถอดจิต และท่านยังเคยบอกว่าเคยพบเห็นและพูดคุยกับเทวดาด้วยนะครับ มันเป็นเรื่องของผู้ที่มีประสบการณ์ตรงครับ หลายคนอาจจะมองว่ามันดูเป็นเรื่องเหลือเชื่อ แต่ถ้าเปิดใจฟัง ฟังอย่างกาลามสูตร คือไม่เชื่อทันทีไม่เชื่อง่าย แต่ก็ไม่ปฏิเสธล่วงหน้าอาจได้แง่คิดใหม่ๆกลับไปนะครับ นายแพทย์ชินโอสถหัสบำเรอคือใคร หมอชินโอสถเป็นชื่อที่หลายคนคุ้นหูจากการบรรยายเรื่องจิต วิญญาณ และประสบการณ์การระลึกชาติ ท่านเป็นแพทย์แผนปัจจุบันครับ ที่สนใจเรื่องสมาธิและจิตวิญญาณอย่างจริงจัง ท่านเล่าประสบการณ์เข้าฌานลึกถึงระดับฌานที่สี่ ซึ่งสามารถระลึกชาติ ถอดจิตพบเทวดาและเรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรมได้อย่างลึกซึ้งครับ หมอชินโอสถเกิดในครอบครัวธรรมดา แต่มีเหตุการณ์พิเศษตั้งแต่ก่อนคลอด โดยคุณแม่ของท่านเล่าว่า ขณะตั้งครรภ์ ได้ฝันว่าตนอยู่ที่เมืองจีน แล้วมีเม็ดยาสีดำลอยอยู่ ซึ่งในฝันเชื่อว่ายานี้คือยาเอกที่กินแล้วฆ่าไม่ตาย เมื่อเล่าให้คุณพ่อฟังจึงตั้งใจจะตั้งชื่อให้ลูกว่าจีนโอสถ เพื่อสื่อถึงความหมายว่ายาแห่งแดนจีน แต่เนื่องจากคุณพ่อรู้สึกว่าชื่อจีนโอสถมันฟังดูแปลกไป จึงขอปรับให้ดูราบรื่นขึ้น ด้วยที่คุณพ่อเป็นคนชอบพระเครื่อง จึงเปลี่ยนคำว่าจีนเป็นชิน ซึ่งหมายถึงมวลสารชนิดหนึ่งที่ใช้สร้างพระเครื่องบางประเภท เริ่มเรื่องเกิดจากที่อาจารย์แพทย์ชินโอสถหัสบำเรอ มีความสนใจในธรรมะและสมาธิ แต่ยังไม่เชื่อในเรื่องผี เทวดา หรือการระลึกชาติเลยแม้แต่น้อย ช่วงชีวิตในวัยอุดมศึกษา อาจารย์ชินโอสถไม่ได้อยากเรียนแพทย์ตั้งแต่แรก แต่ด้วยเหตุการณ์ต่างๆที่ฟังดูแล้วค่อนข้างเหลือเชื่อ ทำให้เส้นทางชีวิตของท่านต้องได้เรียนแพทย์ แบบแทบที่จะเรียกได้เลยว่าสวรรค์จัดวาง รายละเอียดตรงนี้ขอขมวดไว้เท่านี้นะครับ เพราะประเด็นหลักของวันนี้คือเส้นทางการระลึกชาติของท่าน ครั้งหนึ่ง อาจารย์แพทย์ชินโอสถ ได้พบกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำเพื่อฝากตัวเป็นศิษย์ หลวงพ่อท่านมักจะพูดกับลูกศิษย์ตรงๆว่า ใครก็ตามที่มาฝึกสมาธิที่นี่แล้ว ไม่สามารถพิสูจน์เรื่องผี เรื่องเทวดาได้จริง ก็เชิญไปลงหนังสือพิมพ์ได้เลยว่า อาตมาโกหก ซึ่งแปลเป็นความหมายง่ายๆว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำยืนยันว่าหากเรียนรู้กับท่านแล้ว จะรู้ว่าเรื่องผีเรื่องเทวดามีจริง คำพูดนั้นสร้างแรงกระเพื่อมในใจของอาจารย์แพทย์ชินโอสถทันที และตัวอาจารย์ชินโอสถเองก็มีความสงสัยในตัวเองหลายๆเรื่องอยู่ครับ เช่น ทำไมท่านสามารถเล่นไวโอลินได้โดยที่ไม่ได้ฝึกหัดมาก สามารถเล่นได้ในระดับมืออาชีพเลยด้วยซ้ำนะครับ ท่านสงสัยว่าเหตุใดท่านจึงสามารถพูดภาษาจีนได้เร็ว โดยใช้เวลาเรียนรู้ไม่นาน ท่านสงสัยว่าเหตุการณ์ในชีวิตที่ผ่านมา ทั้งการเรียน การสอบ ทำไมดูเหมือนมีการจัดวางให้ชีวิตของท่าน ต้องได้เรียนแพทย์ และได้เป็นนายแพทย์ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ ท่านมีเป้าหมายที่จะทำอาชีพอื่นอยู่นะครับ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการฝึกสมาธิของท่านครับ อาจารย์เริ่มฝึกสมาธิอย่างจริงจัง โดยใช้แนวทางจากหนังสือของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ฝึกเองทั้งเช้าเย็นแบบเข้มข้น ต่อมามีช่วงชีวิตที่ท่านได้เดินทางไปฝึกสมาธิที่ต่างประเทศ ท่านได้พักในโรงแรมหรูในประเทศยูโกสลาเวีย สมัยนั้นยังไม่แยกประเทศนะครับ ซึ่งที่นั่นเงียบสงบไม่มีสิ่งรบกวน ท่านได้ใช้เวลาฝึกสมาธิอย่างเต็มที่ ท่านปฏิบัติอย่างเคร่งครัด กินอาหารเพียงมื้อเดียว จนวันหนึ่ง ขณะนั่งสมาธิในเช้าวันอาทิตย์ จิตท่านสงบนิ่งมากๆ จนรู้สึกว่าไม่มีลมหายใจ ท่านอาจารย์ชินโอสถรู้ทันทีว่า นี่คือฌานสี่ขั้นลึกสุดในสมถกรรมฐาน จึงตั้งจิตเพื่อคลายความสงสัยว่า เหตุใดข้าพเจ้าจึงเล่นไวโอลินได้โดยไม่เคยเรียน ท่านจึงทำสมาธิเข้าสู่ฌานสี่และรอคำตอบ ผ่านไปห้าสิบนาที จู่ๆก็เห็นภาพชายคนหนึ่ง ผมยาวรุงรัง กำลังสีไวโอลิน และมีเพลงยุโรปเก่าๆลอยมา ท่านได้ยินชัดเจนเหมือนฟังอยู่ข้างๆหู จากนั้นเกิดความรู้ขึ้นในใจว่าตนเองเคยเป็นนักไวโอลินในยุโรป ท่านระลึกชาติได้อย่างชัดเจน จากนั้นอาจารย์ยังลองอธิษฐานถามต่อว่า เหตุใดข้าพเจ้าจึงเรียนรู้และพูดภาษาจีนได้เร็วมาก คราวนี้ท่านเห็นภาพผู้หญิงจีนโบราณหน้าตางดงาม คล้ายตัวละครในหนังจีนกำลังภายใน พร้อมความรู้ผุดขึ้นมาว่า เราคือเธอคนนั้น จากนั้นเห็นชายแก่หนวดเครารุงรัง แต่งตัวแบบหมอจีนหรือสินแส ซึ่งความรู้ในจิตก็ย้ำว่า นั่นคือเราอีกชาติหนึ่ง สรุปแล้ว อาจารย์ระลึกชาติได้ว่า ตนเองเคยเกิดเป็นนักไวโอลินในยุโรป เกิดเป็นหญิงจีนโบราณ เกิดเป็นชายชราชาวจีนที่เป็นหมอ ซึ่งทั้งหมดนั้นเชื่อมโยงกับชีวิตปัจจุบันได้อย่างน่าทึ่ง เช่น การเคยเขียนบทกวีจีน ชอบวาดภาพแนวจีน อาจารย์ชินโอสถยังเคยทดลองถอดจิตด้วยการตั้งจิตแน่วแน่ในฌานสี่ และตั้งใจออกจากร่าง เหตุการณ์นั้นจู่ๆก็พบว่าตนเองไปอยู่ที่ประตูห้อง เห็นลูกบิด เห็นร่างตัวเองนั่งอยู่ข้างหลัง เมื่อคิดว่าไม่เอาแล้ว เดี๋ยวกลับร่างไม่ได้ จิตก็กลับเข้าร่างทันที อีกครั้งขณะที่นอนอยู่ ท่านเห็นแสงไฟบนเพดาน ท่านรู้สึกว่ามันสวยงามมาก แล้วรู้สึกว่าตัวเองกำลังลอยขึ้นไป แล้วท่านเองก็เห็นร่างตัวเองนอนอยู่ข้างล่าง ท่านยังเล่าต่ออีกว่า ท่านยังเคยได้พบกับเทวดาอีกด้วย ครั้งหนึ่ง ขณะถอดจิต อาจารย์ตั้งจิตขอพบเทวดา ทันใดนั้นเองก็มีบุคคลหนึ่งปรากฏตัว นั่งอยู่ข้างหน้า แต่งกายประหลาดด้วยเสื้อผ้าสีขาว ประดับเพชรนิลจินดา ผิวใสเหมือนพลาสติก จิตถามขึ้นในใจว่า นี่คือใคร นี่ตัวอะไร คำตอบแวบกลับขึ้นมาทันที นี่คือเทวดา และที่น่าทึ่งคือ ท่านไม่ได้สนทนากับเทวดาด้วยเสียง แต่สื่อสารกันด้วยความคิด คิดอะไรเทวดารู้ คิด ถาม ตอบ กลับกันไปมาอย่างรวดเร็ว เข้าใจทันที เทวดาเล่าเรื่องสวรรค์ เรื่องเวียนว่ายตายเกิดให้เห็นอย่างชัดเจน อาจารย์ชินโอสถท่านยังเคยใช้จุตุปาตญาณ หรือญาณในการระลึกชาติของผู้อื่น เช่น การระลึกชาติทราบว่าภรรยาที่บ้านเคยพบกันมาแต่ชาติใด และพบว่าที่ผ่านมามีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกันจริง อาจารย์เล่าว่าในอดีตอาจารย์เคยมีหูทิพตาทิพพยากรณ์แม่นยำมาก ขนาดถูกหวยทุกงวด จนเป็นที่เลื่องลือในกระทรวงสาธารณสุข แต่ต่อมาก็เลิกไปเพราะไม่อยากถูกมองว่าเพี้ยน ความเชื่อมโยงกับกฎแห่งกรรม ทั้งหมดนี้อธิบายตามพุทธศาสนาว่า สิ่งที่เราเป็นในปัจจุบัน ล้วนมีรากฐานจากกรรมและวิถีแห่งจิตในอดีต บาปและบุญที่เคยทำไม่ได้หายไปไหน จิตของเราเองคือผู้บันทึกไว้อย่างละเอียด แม้บางอย่างจะลืมไปแล้วในระดับความรู้สึก แต่ในภวังคจิต หรือจิตใต้สำนึกนั้นยังอยู่ครบ เหมือนอย่างที่อาจารย์ชินโอสถ สามารถเล่นไวโอลินได้โดยไม่ต้องเรียน พูดภาษาจีนได้เร็ว และมีความถนัดบางอย่างที่อธิบายได้ด้วยอดีตชาติ และนี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวไว้ในงานเสวนา วิทยาศาสตร์กับการสะกดจิตระดับชาติมีอยู่มานานแล้วในโลกฝั่งตะวันตก เรื่องคือมีเด็กหญิงอังกฤษคนหนึ่ง จำอดีตชาติได้ว่าเคยเป็นแม่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ตอนนั้นเธอยังเป็นเด็ก เธอพยายามคะยั้นคะยอให้แม่เธอพากลับไป แต่ไม่มีใครเชื่อ จนกระทั่งเมื่อเธอโตขึ้น เธอจึงทำงานเก็บเงินเพื่อที่จะได้พิสูจน์ในสิ่งที่เธอสงสัยมานาน เพื่อที่จะได้ไปยังสถานที่นั้นได้ด้วยตนเอง และเมื่อไปถึง เธอก็ได้พบกับลูกชายที่ขณะนั้นอายุ แปดสิบ ปีแล้ว เมื่อพบกัน ทั้งคู่จำกันได้ทันที และกอดกันด้วยความตื้นตัน เหตุการณ์นี้รายการ บี บี ซี ถ่ายทอดสดเรื่องนี้อย่างชัดเจน ในด้านทางการเรียนรู้ทางการแพทย์ ในวิชาจิตเวชปัจจุบัน ก็สามารถสะกดจิตผู้ป่วยให้ระลึกชาติได้ มีหลักฐานมากมายที่สอดคล้องกับพุทธศาสนาอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อให้เชื่อทันทีนะครับ แต่เพื่อให้เราตั้งคำถามและพิจารณาตามกาลามสูตรอีกครั้ง หากกฎแห่งกรรมมีจริง หากการเวียนว่ายตายเกิดมีอยู่จริง สิ่งที่เราทำในชาตินี้ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว ล้วนมีผลต่อในอนาคต ไม่ใช่แค่ชาติหน้า แต่รวมถึงทุกภพชาติที่จะตามมา เพราะฉะนั้น การทำดีละเว้นความชั่ว และพัฒนาจิตใจของตนเองในชาตินี้ คือโอกาสสำคัญที่สุดของวิญญาณของเรา ที่จะก้าวไปสู่ภพชาติที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป